กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสาลีครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อสาลีนี่เป็นฝันดีฝันแม่นครับ ฝันแปลกๆครับได้ไปสาปลากับผีเพิ่นว่า ก็แนมเบิ่งก็ ว่ามันคนกับ คือคนบ่ฮู้จักนี่ว่าซั่นสงสัยเป็นผีเป็นวิญญาณเพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อสาลีเพิ่นก็นั่งท่าอยู่เคนี่ล่ะครับท่านผู้ชมหน้าบ้านนี่ล่ะแต่เพิ่นได้เลข3ตัวเลยครับเนาะครับเนาะ ได้เลข3ตัวไปสาปลาไปใส่หม้องได้ปลาเต็มหม้องว่าซั่นเนาะคุณพ่อสาลีเนาะ สิเป็นเลขเด็ดๆตัวใดเนาะก็มาเบิ่ง มาชมมาฟังกับคุณพ่อสาลีกันครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อสาลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อสาลีเพิ่นว่าฝันดีฝันเด็ดแห้งครับงวดนี้เนาะครับเนาะวันที่16นี่ครับคุณพ่อฝันว่าจังไดครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหนะครับคุณพ่อ
ฝันว่าคืนว่าน คืนก่อนเนี่ยมันคืนว่าน
ครับ
คืนก่อนเนี่ยฝันว่าได้ไปสาปลา มันเป็นบวกเติงเลือง
ครับ
ไปบกสาบกแล้วปลาน่ะหลายหลายแต่ว่า คนบ้านน้ำเกี้ยงเพราะว่าบ้านน้ำเกี้ยง
ครับ
ไปสาน้ำผู้หนึ่ง ก็บ่ได้ให้เขาพ่อโตปลาเอาเบิดผู้เดียว ปลาน่ะก็เอาเบิด
ครับ
ไปเปิดในหยาในหยังบ่ได้แล้วเลาะอันตีนพังตีนหยังมีแต่หางปลาไปไกลๆอยู่
ครับ
เลยเอาบานเนี่ย บ้านน้ำเกี้ยงก็ส่วนไปอีกว่ามื้ออื่นมาสาน้องใหม่เนาะเพิ่นว่าซั่น
ครับ
บ่สาดอกพ่อใหญ่ว่า
ครับ
กินบ่เบิดดอกซ้ำนี่ว่าซั่น
ครับ
มาในคืนที่สองมาคือคืนว่าน
ครับ
พันว่า ลูกเขยผัวอีนี่นะ
ครับ
ให้มันไปใส่หม้องให้
ครับ
แต่บานไปใส่หม้องมันพ่อใหญ่ก็บ่ฮู้ว่ามันไปใส่หม้องไหนเนาะ ไปกับหมู่เขาใส่หมู่เขามองเขาน่ะบ่ถือ มองพ่อใหญ่น่ะโอ้ยถือจะเป็นปุ่มจังซี่แต่ละด่างมองสอ้งด่างจักสิอุ้มขึ้นมาจังไดบาด
โอ ครับผม ครับ
อุ้มมาเต็งมาปงไว้กองลวกยอกแต่ละด่าง
ครับ
ก็เลยว่า มองนี่มองเฮาน่ะมันเป็นมองเบอร์10เด้ว่ามันจังถือกว่า
ครับ
ก็เลยวางซะ
อืม ครับ
มาหมู่ไปนำกันโอ้ยมองเท่านี้ถือดีมองเฮาถือดีแล้วมองใหญ่มองเบอร์10ก็เลยว่าเนาะ
มองเบอร์10
เออ ก็เลยว่าจักบาทนี่มาหูเมื่อคือก็จักสิแปลจังไดแล้วเลขบาทผู้จักสิแปลแล้วว่ามันได้เนาะ
<laughs> ครับ
ก็คือใส่แต่ตัวเก่าไว้พุ่นที
ครับ
มันฝันลักษณะ ช่วงมันออก19เที่ยวนั่นนะ
ครับ
เที่ยววันที่16เมษายนน่ะก็จำได้อยู่ฝันจังซี่
ครับ
เที่ยวที่ว่าผันว่าบอกกับบ่แอมว่าไปใส่หม้องเนี่ยกบหน่อยนั่นนะ
ครับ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 คุณพ่อ
เออ มันออกลักษณะเดียวกัน
โอ
แต่ตัว้นี้เป็นในปลา
ได้ปลา
ปลาขาวปลาดุกปลากระเดิดปลาเข็งแล้วแต่ติดเป็นปุกมาเลยหมองละ 7ละ8เพราะว่ามันติดหมองนั่น
โอ้ ครับ
พอใหญ่ก็ซ่ามาซ่ามาอู้มาปงใส่ฟังไว้เลย
ครับ
บาดนี้บ่ หูเมื่อขึ้นมันสิออกลักษณะ เข้ามันออก19เข้านั่นบ่เลขมันสิออกบนข้างล่างเนาะพ่อใหญ่ก็เลยคิดว่า
ครับ
พอมันพันได้มันได้ดีเบิด
อืม
ได้ปลาได้ไปสาปลานั่นก็เอาแต่เจ้าของผู้อื่นบ่ให้
โอ้ ไปสาปลาก็ได้หลาย
ได้หลาย
ใส่หม้องก็ได้หลาย
ได้หลาย
ครับ
แต่ว่าหั้งบ่ได้ให้หมู่ไปนำ
บ่ได้ให้หมู่
หมู่ผู้ไปนำก้นนำกันน่ะก็บ่ได้ให้เอาเบิดผู้เดียว
ครับไปนำกันจักคนครับคุณพ่อ
ไปนำกันคนดีสองคนกับเพิ่นน่ะเขาคนว่าคนบ้านน้ำเกี้ยงนี่ล่ะ
โอ้ ครับครับครับ
ก็เลยว่า อย่าเอาเถอะว่าเอามื้ออื่นมาสาหนองใหม่เนาะเพิ่นว่าจังสิเอาเพิ่นว่า
ครับ
คนนั้นคนบ้านน้ำเกี้ยงว่าน่ะ
ครับ
มาสาหนองใหม่บ่มานำดอกว่าได้แล้วบ่กินบ่เบิดดอกแล้วว่า
ครับ
เริ่มหูเมื่อ
ครับ
หูเมื่อแกก็ ฝันเกี่ยวเลขบ่เฮ็ดจังได มันสิถือเลขบ่บาดนี้พ่อใหญ่ว่าได้บาดนี้คือ
อืม ครับ
มันออกสไตล์เดียวกับ วันที่16เมษายน
ครับ
สูตรหลานผูกคอตายนั่นล่ะแบบเดียวกันเลยพัน
อืม
แต่ตัวนั้นมันฝันว่าได้ใช้มองแต่กบน้อย
ครับ
ตัวนี้มันได้ปลา
ครับ
ก็คิดใช้ตั้งแต่ไว้คิดไว้ว่าแต่19นี่ล่ะคิดแห้งอยู่กว่า
19
19คิดแห้งกว่า50
อืม
ว่ามันพันแนวนี้
ฝันแนวนี้ต้อง19แม่นบ่คุณพ่อ
ว่ามัน แนวพ่อใหญ่เก่าเลข19ไปเสี่ยงไว้พอดีนะไป้
โอ
เสี่ยงเบิ่งไปขึ้นหิ้งเบิ่งนะ
ครับขึ้นหิ้งพระเลย อืม
เอาเลข19ขึ้นหิ้งพระแล้วก็เลยว่า มันมาฝันว่ามีแต่ใดก็เลย
ครับ
คิดว่ามันสิถูกบ่มันสิจังได
ครับ
จังซั่น
19นี่แปลเอาจากไสพ่อใหญ่
19ก็แปลว่า ผัน จูงรถไปในทางเก่าไปเติมน้ำมันนั่นล่ะ จูงรถไปทางเก่าบ้าน ไปให้ปั๊มน้ำมันเขาน่ะไปเติมปั๊มน้ำมันเขาน่ะ50
อืม
บาทก็เลยถือเหลือเงิน100
ครับ
ผู้สาวเก่า ก็สิมาญาดเอาเงินร้อยนั่นนำมือ
ครับ
ก็บ่ได้ให้
ครับ
เขาอุ้มลูก อุ้มลูกแล้วพ่อแม่ก็เลยแปลว่า เป็นเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
ครับ
ตีเป็นหนึ่งผู้สาวเก่าตีเป็นเก่าทางเก่าว่าเก่านะ
อืม ครับ
ทางเก่าจนเก่าแบบ
อ๋อ
บ่มีคนเที่ยวเทื่อพุ่นไหน
โอ้ครับครับ
จูงรถขึ้นไป
ครับ
รถก็คันนั่นล่ะรถคันของน้าออกที่ไปงาน50นั่น
ครับอันคุณพ่อสาลีบ่ได้เอาแปเอาน้ำปลาไปใส่หม้องใส่หยังบ่ครับนี่
บ่แปลบ่ฮู้หม้องสิแปลแปลบ่ถูก
แปลบ่ถูกเนาะ
แนวมันมีแต่ปลาปลามันก็สิแปลใส่แปดแปลก็จักยัง
ปลาก็แปด
มันบ่มีตัวกำนะมันมี
หม้อง 10เซน
ได้กระปูขึ้นมอง10เซนนี่บ่จังว่า มองเบอร์10
หม้องเบอร์10
มองเบอร์10บ่แม่นมอง10เซนมองเบอร์10
ไปสาปลานี่สานี่บ่แม่นสามบ่สอเสือ
จักแล้วบ่ฮู้
<laughs>
แล้วสาบกลงแล้วก็ว่า มันก็เป็นหนองอยู่หรอกมันเป็นบวกอยู่
ครับ
เป็นบวกเติงเรื่องก็บ่ใหญ่หรอกบวกซ้ำซุ่มนี่
อืมครับซัมซุงเนาะ
เออบวกซ้ำซุ่มนี่บวกนั่นบ่ใหญ่เด้ก็บ่เลิกกับทั้งเลิกกับพวกปานนี่
ครับ ครับ
สาบลงแล้วหางปลาน่ะมันสนอยู่ในใบหญ้าไปค้ำๆอยู่
อ๋อครับครับครับ
ก็เลย บ้านหมู่นำกันนั่นบ้านน้ำเกี้ยงนั่นสิเอาก็บ่ให้ บ่ให้เขาโพโต
ครับ
เอาเบิดผู้เดียว
ครับ
น้องรุ่นโตจังเอากันเออว่าซั่นน้องรุ่นมื้ออื่นนำมาสา จังสิเอากันว่าซั่นมันหมอคน
อืมครับครับครับ
ไปหากินนำกัน
ครับ
แล้วพ่อใหญ่ว่าโอ้เมื่อเป็นฝันจะได้เนาะฝันแนว
ครับ แต่เลข3ตัวชุดเก่าเป็นตัวใดก็ครับคุณพ่อสาลี
ชุดเก่านี่สิเน้น4ละหลายกว่า
ครับ
เน้น4
เน้น4 4 4หยังล่ะคุณพ่อ
คือ4นี่เน้นก็สิ419 450นี่ล่ะ
โอ้เลข3ตัว 419 450เนาะ
เออ เออ450
บ่ได้แปลเอากับปลากับหยัง
บ่แปล
คือฝันแนวนี้ต้องโชคแน่นอน
ว่าซั่นล่ะ
ครับผมโอ้ยมาย้ำตัวเลขโค้งสุดท้าย กับคุณพ่อสาลีครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นฝันว่าได้ไปสาปลาใส่หม้อง แต่เพิ่นว่าบ่ต้องเอาแปลกับปลาเพิ่นว่า ปลานี่ก็เป็น8เนาะคุณพ่อเนาะ
เป็น8น่ะหรือสิ850นั่นบ่
เออ850บ่
<laughs>
<laughs> ครับผมก็เอาไป
เออ เลขรถก็850นี่
โอ้ทะเบียนรถน่ะเนาะ
เออ
ทะเบียนรถตัวที่ขี่ไปเติมน้ำมันเด้เนาะ
โตขี่ไปเติมน้ำมันนั่นล่ะ
อืมครับ
850
850ครับท่านผู้ชมเนาะ850ก็เป็นเลขชุดเก่าอีกเนาะพ่อสาลีเนาะ
ครับ
ครับผมคันถ้าปลาหลายตัวนี่สิบ่มา88บ่ล่ะ <laughs> นะครับเนาะก็เว้า
<laughs> ว่ามันหลายว่ามันได้นั่นน่ะบ่แม่นว่า
อืม
มันบ่ได้พันเกี่ยวใส่เลขดอกตัวนี้เพราะพันได้นั่นน่ะ
ครับ ครับผม
เคยพันจังซี่ เที่ยวก่อนก็ แม่นฝันมาได้กบหน่อยได้หลายนะกันมันก็ออก 19 เออออก19 ก็ซื้อ19ก็
ก็ออกเนาะคุณพ่อเนาะ อัน ครับครับอันคุณพ่อสาลีไปใส่เบ็ดมันคนหรือเป็นผีล่ะไปใส่นำกันนั่นน่ะ กะว่า
รอบนั้น
ครับฝันมื้อคืนนี่ล่ะฝันนั่นล่ะ
เอาฝันมื้อนี้
ครับ
จักเป็นผีเป็นคนคนบ่ฮู้หยังว่า บ่ฮู้เห็นกันบ่เคยเห็นกันจักเทื่อหั้งพ้อ้กัน
โอ ยอาจสิแม่นผีก็ได้ซั่นน่ะ
หั้งสิเป็นผีนั่นล่ะ
โอ้เป็นผีบ่คุณพ่อ
มีวิญญาณเขานั่นล่ะ
โอ้ครับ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 วิญญาณเขาเนาะ
มาหา ก็สิเป็นวิญญาณเขาเนี่ยเฮาบ่ฮู้เขาก็ถือว่าเป็นผี
ครับผม
หั้งเป็นคนทางอื่น
อืมให้มีโชคมีลาภเด้อเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
สิได้ใส่บาตรหยาดน้ำไปให้เนาะ
เออ
ครับผมเป็นตัวเลขตัวใดก็คุณพ่อย้ำให้อีกนะครับโค้งสุดท้ายวันที่16สิงหานี่
1419คัน เนื้อก็1991ถ้าหากกลับ
ครับ
5005ก็กันกลับตัว
อืมครับผม
คันมัก4ตัวโอ้มัก3ตัวก็450 850
ครับผมโอ
เออ้
ยขอบคุณคุณพ่อสาลีหลายๆครับ งวดวันที่16นี่เด้อคุณพ่อเนาะ
เออ
ฝันแนวนี้บ่พลาดว่าซั่นครับ ผีอืม
คิดว่าสิถูกนั่นล่ะสิออก
ครับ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 
มันสิถูกมาหลายเทื่อแล้วมันบ่ทันถูก
ครับอันคุณพ่อสาลีครับ ยาคู่ยาซ่าที่เคยฝันถูกเลขแม่นๆชุดก่อนมาเข้าฝันจักเทื่อบ่
บ่เข้าเลย
โอ้บ่ฝันเลยเนาะ
เออบ่เกี่ยวเพิ่นมื้อวานนี่เพิ่นก็มาเล่นน้ำอยู่หั่นคิดว่า
ยาคู่ยาซ่ามาเล่นนำอยู่นี่
มาเล่นน้ำอยู่แต่ว่าหั่นบ่ฝันเกี่ยวกับเพิ่น
ห้วยๆๆเดี๋ยวๆๆคุณพ่อมาบ้านพ่อนี่บ่
มานี่แล้วมานั่งนำอยู่นี่แล้วคุยกันเล่นอยู่นี่
บ้านเลขที่พ่อเท่าใดครับนี่
เลขที่ก็เลขที่2ซื่อๆ
บ้านเลขที่สอง
เออ
โอ้ยเลขที่สองซื่อๆครับท่านผู้ชมเนาะ
ตัว
โอ้บ้านเลขที่2/1บ่ครับ
เออแต่ว่าหั้นทับหนึ่งอยู่ไดล่ะ
อ๋อเอา21นี่ล่ะซั่นเนาะ
เออ
กันไว้นำแหน่จักหน่อยเพิ่น
ยาคู่เพิ่นมาเล่นน้ำอยู่นี่อยู่ว่าน
โอ้ยเป็นบุญวาสนาเป็นบุญกุศล
เพิ่นก็บ่เคยมาจักเทื่อดอกเพิ่นก็บ่มาจักเทื่อเพิ่นมาเมื่อวานเพิ่นเอาขนมมาให้
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อขนมร้านใหญ่ๆร้านโชคบุญมากนั่นเพิ่นเลยเอาแวะมาให้สองห่อ
ขนมสองห่อ
ขนม ขนมสองห่อ
อืม
เพิ่นแวะมาให้เพิ่นก็นั่งคุยกันเล่นอยู่นี่คุยกันก็คุยกันเรื่องเลขนั่นล่ะ
<laughs>
เพิ่นก็บ่ได้คุยหยังดอกแต่ว่าบัดไปผันมันเพิ่นบ่ผันหาเพิ่น
ครับ โอ้ครับบ้านเลข
คุยกันเรื่องเลขก็บอกเพิ่นเพิ่นก็มาถามเลขนั่นล่ะ
ครับ อันหมู่หยังนี่คุณพ่ออยู่หมู่สี่2/1หมู่สี่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
หมู่สี่ หมู่สี่
ยาคู่ยาซ่าเพิ่นมาบ้านคุณพ่อสาลีอาจสิมา214ก็ได้เนาะ2/1หมู่4ครับ ครับผมกราบขอบพระคุณคุณพ่อสาลีหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC บ่าวแอมละทงนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณครับคุณพ่อสาลีสวัสดีครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณพ่อสาลีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณพ่อสาลีฝันว่าได้ไปสาปลา กับสิ่งลี้ลับกับดวงวิญญาณน่าจะเป็นผีเพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมั่นใจแห้งหลายครับเป็นเลข1919ครับท่านผู้ชม19คันถ้าแปลเป็นเลข3ตัวนี่419 419เพิ่นฝันเที่ยวก่อนๆพุ่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าได้ไปใส่หม่องไปสาปลา ฝันแบบนี้ต้อง19มาแท้ๆว่าซั่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมมั่นใจครับงวดวันที่16นี่ครับ คุณพ่อสาลีมั่นใจ19กับ419ครับ อันนี้ก็เป็น ทะเบียนรถครับนี่ ทะเบียนรถฝันว่าได้ไปเติมน้ำมันครับนี่ได้ไปเติมน้ำมันขี่รถไปเติมน้ำมันทะเบียนรถกับ850 850เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ850ฝันเห็นผู้สาวนะครับฝันเห็นผู้สาว มามักมานั่นมานี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แปลเป็นเลขอะ450 450ครับ แล้วก็ตัดเลนนำเป็น50นะครับท่านผู้ชมเนาะ19ครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่ครับอันนี้เป็นบ้านเลขที่ของคุณพ่อสาลีเด้อครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่2บ้านเลขที่2ตัวเดียวโดดๆครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่2/1หมู่4ครับ ยาคู่ยาซ่าที่พ่อสาลีเพิ่นฝันเห็น แล้วก็บอกเลขถูกเนาะครับเนาะ บาดนี้ยาคูยาซ่านี่มีโอกาสได้มาเล่นกับพ่อสาลีมานั่งเล่นอยู่ในบ้าน หรือว่าอาจจะมาบ้านเลขที่ของคุณพ่อสาลีก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ติดๆกันไว้จักหน่อยครับท่านผู้ชมกันไว้จักหน่อยครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้มีโชคใหญ่กับคุณพ่อสาลีเด้อครับงวดนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีเด้อครับ บ่าวแอมเราทงเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ